ครับต่อไปเราจะมาสร้างแบบสอบถามข้อมูลผู้เรียนนะครับ โดย Google Form การแรกต้องไปติดตั้งแอป Google Form ก่อนนะครับ เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ กดติดตั้งนะครับ นะครับก็กำลังดาวน์โหลดแอปลงมาไว้ที่เครื่อง แล้วกำลังเริ่มติดตั้งนะครับ พอติดตั้งสมบูรณ์นะครับ ครับเราจะปิดไปก่อนนะครับ การติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ นะครับเราก็จะสร้าง งานนะครับให้เขา ตอบ ป้อนข้อมูล ไม่มีคะแนนให้นะครับ มีกำหนดนะครับ แล้วแต่ความพร้อม ให้อยู่ในหัวข้อแนะนำ การเรียนบันทึกนะครับ ตะกี้เราจะเอาลิงก์มานะครับ กดที่ลิงก์นะครับก็เพิ่มลิงก์ ก็วางนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ส่งไป มอบหมายให้ผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนเข้ามาข้อนี้ก็จะ ทีนี้เราต้องการให้ ดูต่อจาก ภาพถ่ายนะครับ ถ้าเห็นว่าป้อนพิมพ์ผิดนะครับก็แก้ไขนะ ตนเองนะครับ ก็เรียบร้อยมีลิงก์ฟอร์มบันทึกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ก็มี นะครับก็ปิดฟอร์มไปถ้าไม่ทำอะไร เราก็ปิดอีกไป นะครับ ครับเราจะเข้าไปตอบแบบสอบถามนักเรียน แสดงเป็นนักเรียนนะครับเข้าไปตอบถาม ตอบแบบสอบถาม เข้าไปที่งานของชั้นเรียนนะครับ เพื่อป้อนข้อมูลของตัวเอง ก็ซิงอินนะครับ คุณต้องมีสิทธิ์นะครับ แสดงว่าไม่มีสิทธิ์ต้องไปเซตใหม่นะฮะ ไม่ได้รับแจ้งจากนักเรียนว่าไม่สามารถเข้าไป ป้อนข้อมูลได้นะครับเราฐานะครูผู้สอน ก็ต้องไป ตั้งค่าใหม่ครั้งนะครับ เข้าไปที่ รายการป้อนข้อมูล นะครับ คลิกเข้าไป ในฐานะ เป็นผู้แก้ไขได้นะครับ รอสักครู่ ครับเมื่อผ่านกระบวนการ User Password Email Password แล้วนะครับ เราก็มา ตั้งค่านะครับมาที่ เครื่องหมายปากกาด้านล่างด้านขวามือนะครับคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าไปเซตค่านะครับ เปลี่ยนการตั้งค่านะครับ รอสักครู่นะครับ ครับจะเห็นว่าเขา ติ๊ก จำกัดสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับเพราะนั้นเราต้องเอาออกนะครับ เราให้ตอบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะไม่ใช่ข้อสอบ นะครับ แก้ไขหลังการส่งได้นะครับตอบได้ งานนำเสนอก็ ไม่ต้องแสดงอะไรมากนะครับเป็น ก็บันทึกนะครับ บันทึกค่าที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็เช็คตัวอีกทีเพื่อ ความ นะครับ แล้วก็ลองให้นักศึกษาเข้าอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องโชว์อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อสอบนะครับ นี่ทำเป็นแบบทดสอบตัวทีครับต้องออกมานะฮะ บันทึกค่านะครับ ก็เช็คดูอีกทีนะครับ ครับจำกัดสำหรับผู้ใช้ในมิสเตอร์ไม่ได้ไม่ต้องนะครับ บันทึกไปแล้วนะครับคลิก X ออกนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ เพราะเราบันทึกไปแล้วครับเราก็ให้นักเรียนเข้าไป ป้อนข้อมูล นะครับไปที่งานของชั้นเรียนนะครับ ไปที่งานป้อนข้อมูลนะครับ คลิกเข้าไปที่ ฟอร์มนะครับ ดูว่านักเรียนสามารถเข้าไปป้อนข้อมูลได้ไหมนะครับรอสักครู่ครับ ป้อนได้นะครับ ครับหลังจากผ่านกระบวนการตรวจสอบ อีเมลและ password แล้วนะครับ ก็เริ่มตอบได้นะครับ เราก็ป้อน นักเรียนก็ป้อนอีเมลของนักเรียนไปนะครับ รหัสประจำตัวนะครับถ้ายังไม่มีก็เว้นเอาไว้นะ ปี63เพิ่งเข้าเรียนปี63นะครับ แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หมายเลข 0777 10 ตัวนะครับชื่อภาษาไทย ชื่อบัตรตาม บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไม่มีก็เบอร์โทรศัพท์ ก็เอาเบอร์ผู้ปกครองก็ได้นะครับ หรือเบอร์เพื่อน เพื่อประสานงานนะครับ ที่อยู่ ตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อย่าลืมใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะครับ พอดีที่พักตาม ที่อยู่ก็ไม่ต้องลงนะครับ อายุเพิ่งเข้ามาเรียนนะครับยังหนุ่มยังแน่นนะครับ อยู่ปวสนะครับอายุไม่มากนะครับ ก็ระบุให้ชัดนะครับ โรงเรียนอะไรกศน.จะอะไรนะครับหรือจบ โรงเรียนปริยัติธรรมโรงเรียนอะไรมานะครับโรงเรียน จบแถวนี้แหละฮะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เด็กกาฬสินธุ์นะครับ ส่งให้ด้วยนะครับ มันจะส่งเข้าอีเมลนะครับ ก็ส่งไปนะครับ จะแก้ไขเองไหมนะครับ แก้ไขก็กดเข้าไป ถ้าเข้าไปดูอีก หรือจะดู คำตอบนะครับก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะโหลดคำตอบมาเช็คดูหรือจะเก็บเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ก็จะตอบผิดไหม นะครับโอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยก็ปิดฟอร์มนี้ไปเลยนะครับ